ทันทีที่เดินทางถึงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์ปัญหาหมอกควันและไฟป่าพื้นที่ภาคเหนือพลเอกดาวงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อบินตรวจสภาพพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยตัวเองและพบการเผาป่าในหลายจุด จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมประชุมติดตามการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าพื้นที่ภาคเหนือและการบริหารจัดการน้ำร่วมกับตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนซึ่งในที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าปัญหาหมอกควันและไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือเวลานี้เป็นปัญหาที่นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญและแสดงความห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง และการประชุมครั้งนี้จะมีการรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียดของปัญหาและสาเหตุเพื่อกำหนดมาตรการจัดการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนให้ได้โดยระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันอย่างเต็มความสามารถ ในส่วนของหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จากข้อมูลพบว่าในช่วง 15 วันที่ผ่านมาพบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM10 เกินค่ามาตรฐานรวม 10 วันซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เพิ่มความเข้มงวดและมาตรการต่างๆในการแก้ไขปัญหาให้ได้ผลมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะมาตรการทางกฎหมายที่ผ่านมาสามารถจับกุมดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุเผารวม 5 รายในพื้นที่อำเภอฮอดเชียงดาวแม่ออนและอำเภอแม่แจ่ม ด้านสาธารณสุขนั้นคาดว่าในช่วงสัปดาห์นี้น่าจะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นซึ่งโรงพยาบาลทุกแห่งเตรียมพร้อมด้านการรักษาไว้แล้ว ขณะที่พลตรีสุทัศน์จารุมณีผู้บังคับการกองพลทหารราบที่ 7 เป็นประธานการประชุมแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่วิกฤตที่มีจุดฮอตสปอตจำนวนมากหลังพบว่าการเกิดจุดฮอตสปอตในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือเพิ่มมากขึ้นโดยมีตัวแทนจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบนเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งการประชุมแบ่งออกเป็น 9 กลุ่มตามแต่ละจังหวัดเพื่อหามาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันรวมถึงเน้นการหารือการใช้มาตรการทางกฎหมายเรื่องการเผาป่าของชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ปัญหาดังกล่าวบรรเทาและลดน้อยลง เบื้องต้นที่ประชุมมีความเห็นตรงกันในเรื่องให้ผู้ที่มีอาชีพล่าสัตว์หาของป่าเข้าลงทะเบียนกับผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันในพื้นที่และเฝ้าติดตามกลุ่มคนเหล่านี้อย่างใกล้ชิด จะเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นการเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพื้นที่ภาคเหนือที่หลายหน่วยงานต่างร่วมมือกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ขณะที่ประชาชนในฐานะผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเรื่องนี้ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้เกิดปัญหาการเผาในพื้นที่รวมถึงให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในด้านต่างๆและปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อที่ทุกคนจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข